ເກັບໝາກຫີນໃສ່ລົດເດີ້
อีอ่ะ เขาเอาก่อนหน่อยแกเขาถ่ายหูปลงเด้
ອ່າ ມັນບໍ່ທັນ ມັນມີອັນຍາວມັນເທົ່ານີ້ນະ
ถ่ายอยู่ให้นี่นะ
ອ່າ ຄັນຊັ້ນເຈົ້າ ກໍຍົກອັນຍາວຫັ້ນ
ทีนี้เราเก็บ ไปถมทางหน้าบ้านนะฮะ คนก็มาหลายเติบ คนก็โอเคหลายอยู่พี่น้อง สิบปลายกว่าคน อู้สุดยอดมากเลยพี่น้องหลาย นี่ก็จะเป็นการเอามังหินนะฮะ เออเออเออ
ไม้เลย <laughs> ไม้มองยา
ก่อนยาวก็บ่แพ้
เก็บใส่ เออเออ
ເອີ ກິໂລ ລະສອງ ພັນ ກິໂລ ສອງ ພັນ
เก็บบางหินขายให้เด้อสามพันส่ง อยู่เฮือนเด้อ
นักหลายเว้ยแต่จะได้เงินบ่แพ้เงิน
เก็บบางหินไปก่อคานเฮือนอูมเด้ออูมจะเฮ็ดเฮือนมังแล้ว บางหินหน่อยจะมันบ่เน้นบ่ดีเลย
นี่การเก็บหินเป็นสล็อต เก็บหินสล็อตไปห่มเฮือน
ไปเฮ็ดคันเฮือนเด้อ
ໜຶ່ງ ສອງ
เออเอาแต่เนี่ยคันไกลบ่ร้อนแล้วน่ะ
เนี่ยมาเอาขี้ดินแคมทางเนาะ ร่วมช่วยกันร่วมช่วยกัน
หัวมีรถหัวนี่ รถมีรถหัว
ก็ยักมันคือเครื่องของอุ้มกันล่องเบิ่งทุกคนเท่านั้นน่ะ
มันเครื่องเลยเครื่องดีก็บ่ได้
อืมเรื่องอะไรกันงัดนี่แหละมันหัก
อ๋อระบบบ่ผู้มันจะบ่เก็บเงินนำนี่นี่นำเนี้ย
เนี่ย คนได้ยานมันก่อน
ย้ายเงินทิพย์
เอาก็ก็คนมีก็จ่ายก้อนค่าสิก็แล้วเราลืมหมดก็แล้วแหละ
เอาเซ็ตเสีย มียาเพชรอยู่วีอยู่วีจังมันบ่ดูดสั่นเลยเนี่ย อ่าเดี๋ยวหลาย
สำเร็จสำเร็จสำเร็จ
แล้ว เฮ็ดมันเบิ่งแท้มันลิงลูก ลิงหรือบ่ เอาไม้ปีบทำนี้เนาะเนี่ย